วันนี้แม่มดตะนอยขอคลุกหมี่บ้านๆหมี่เหลืองยำคลุกซอสสูตรเด็ดจากแม่มดตะนอยเลื่อนผ่านถือว่าพลาดสูตรนี้ทำให้ใครกินแล้วมีแต่คนรักคนหลงแน่นอนจากนำกุ้งแห้งแช่น้ำทิ้งไว้ห้านาทีแล้วนำมาคั่วความเค็มจากกุ้งแห้งจากนั้นมาเจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วพักไว้ทำตัวซอสคลุกนำซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวหอยน้ำส้มสายชู
แต่รสชาติไม่บ้านนะจ๊ะ ใคร พลาด เริ่ม แช่ จะลด จาก เราจะมา กัน น้ำมันหอย ซอสพริกรสดีน้ำปลา
น้ำตาลปี๊บน้ำมันจากการเจียวกระเทียมน้ำสะอาดและพริกป่นอัตราส่วนอยู่ในคอมเมนต์นะคะจากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีและตั้งไฟเคี่ยวจนน้ำเดือดเคี่ยวต่ออีกสี่นาที
แล้วก็จะได้ซอสคลุกที่เข้มข้น
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลวกเส้นบะหมี่วิธีการลวกเส้นบะหมี่ให้นุ่มเหนียวอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะแล้วเราก็จะมาลวกถั่วฝักยาวแต่ถ้าใครไม่ชอบกินถั่วฝักยาวก็สามารถใส่ผักอื่นได้นะหั่นถั่วฝักยาวก็หั่นแฉลบแบบนี้นะคะจะทำให้ถั่วดูน่ากินขึ้นจากนั้นเราก็มาลวกลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นปลาหมูไก่ได้หมดต่อด้วยหมูสับแนะนำให้เป็นหมูสับติดมันนะคะเพราะว่าจะได้รสสัมผัสที่นุ่มและก็กลมกล่อมแล้วเรามาจัดจานเสิร์ฟกันจ้าใส่ไข่ต้มและถั่วป่นเป็นท็อปปิ้งเพิ่มนำซอสมาราดแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มสูตรเนี่ยอร่อยเหาะไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วสำหรับอีแม่เคลือบเส้นเข้มข้นเปรี้ยวหวานเผ็ดนัวกลมกล่อมมากสูตรนี้บอกเลยอร่อยขั้นเทพนี่ใครดูจบและอยากชิมจริงๆเมนูหมี่คลุกบ้านๆสูตรลับแม่มดตะนอยหรือเม้นใต้คลิปมาเลยค่ะลองตลาดเบาๆก็จะหมดไวเด้อมีของเด็ดอีกกดติดตามไว้เลยบ๊ายบาย
วิธี คะ การ คะ เสร็จ จะใส่ ใครชอบ แต่ ซอส เค็ม มาก คลิป เม อินบ็อก คลิปหน้า